อ้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ครูทนายจะมาสาธิตการตำส้มตำนะครับเกิดเป็นคนอีสานถ้าตำส้มตำไม่เป็นก็ถือว่าไม่ใช่คนอีสานนะครับเพราะในชีวิตประจำวันในสมัยเด็กๆผม จะกินส้มตำส้มตำเป็นอาหารหลักของชาวอีสานนะครับ ดังนั้น บางครัวเรือนกิน สองคาบหรือสองมื้อ ขั้นแรกนะครับใส่พริกนะครับ พริกประมาณ สามสี่ เม็ดนะครับซึ่งพริกพริกสดนะครับถ้าเป็นพริกแบบนี้มันจะเหม็นขมเหม็นเนี่ยนะครับมันจะไม่อร่อยเป็นเหม็นนะครับดังนั้น ตามพริกก่อนครับ ตามด้วย กระเทียมนะครับ สัก สี่ห้า พอให้หอมนะครับ โขลกให้พอประมาณนะครับ ต่อไปนะครับ อ่าโดยทั่วไปต้องใส่ มะละกอก่อนนะครับเนื้อมะละกอก่อนนะครับ โดยทั่วไปเราจะเห็นว่าถ้าเป็นคนภาคกลางจะใส่ พวกปลาร้าสิ่งของต่างๆที่ไม่จริงไม่ถูกต้องนะครับตรงนี้ต้องใส่มะละกอก่อนเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันเกิดภาษาอีสานให้เกิดน้ำนัวนะครับ หรือว่าให้มันมีน้ำออกเป็นนวลก่อนนะครับที่บอกว่านัวนัวคำว่านัวนัวก็มาจากตรงนี้นะครับ อ่านี้ อ่าโขลกนะครับ โขลกให้เกิดน้ำนะครับ เกิดน้ำก่อนครับค่อยปรุงด้วย นะครับ ให้มันมีน้ำมีนวลก่อนที่เขาบอกนัวนัวนัวแซ่บนัวนัวก็คือลักษณะ นะครับ ถ้าเราใส่ปลาร้าใส่นี่ไปก่อนมันจะไม่เกิด นะไม่ไม่มีน้ำมีนวลนะครับฉะนั้นก็เป็นปัญหาว่าเอ๊ะคนภาคกลางทำไมตำส้มตำแล้วมันแข็งกระด้างก็เพราะเกิดจากการ อ่าทำผิดวิธีนะครับ ฉะนั้นก็คือต้องตำให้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 มันพอน้ำออกก่อนครับค่อยตักใส่ อ่านะครับเกิดน้ำนวลแล้วครับอันนี้มองเห็นแล้วครับว่ามันจะจะไม่แข็งกระด้างนะครับเกิดน้ำเกิดนวลแล้วครับ ที่เขาบอกนัวนัวแซบนัวนัวก็คือลักษณะ แบบนี้ครับ อ่าต่อไปนะครับ อ่าใส่ มะเขือเทศครับ อ่านะครับ มะเขือเทศไปครับ อาจลูกกว่าๆครับไม่สองลูกครับมัน เยอะเกินไป นะครับ ใส่มะเขือเทศใส่มะนาวครับมะนาว เพิ่มความเปรี้ยว มีด ไม่เข้านะครับ เพิ่มความเปรี้ยว นะครับ ใส่ ปลาร้าส่วนมาก นะสูตรบางคนจะมีสูตรว่าปลาร้าสักสองช้อนนะครับ นะครับ ปลาร้า อ่าอาจน้ำปลานิดหน่อยครับมันมี นะครับขาดไม่ได้ถ้า ร้านไหนนะครับใส่ชูรส แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยชอบเยอะเท่าไหร่นะครับถ้าใส่ชูรสมากก็ก็จะเกิด นะบางคนเราจะเห็นว่าแม่ค้าบางคนใส่ชูรสมากเลยครับ นะครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเรามีอ่าตัวนี้มีหมูยออ่ะหมูยอสักนิดหน่อยอ่ะ มาด้วยกระเทียมดอง นะครับ สักสองตัวนี้ครับ กระเทียมดอง เพื่อความ นะครับ อ่ะครับตัวนี้อ่ะ ตามอีกครับให้เกิด น้ำนัวขึ้นครับให้มันรสกลมกล่อม นะครับถ้ามีถั่วก็สามารถใส่ถั่วได้ครับถั่ว อ่า ถั่วที่คั่วเสร็จนะครับเมล็ดถั่ว นะครับตัวนี้ก็จะเกิดนะครับตรงกินนะครับตัวนี้เกิดน้ำนัวขึ้นแล้วครับ นะครับถ้าเป็นอีสานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อ่านะครับ อ่าลองชิมดูสิครับ อร่อยไหมครับลองดูก่อน มันจะ ขออนุญาตครับ มันจะหวานจะเค็ม อ้าวขาดน้ำปลานิดหนึ่งครับเมื่อกี้นี่ ครับ น้ำปลานะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ นะครับ ก็ได้รส นะครับ ถ้า เป็นตำปูก็ใส่ปูลงไปได้ครับนะตำไทยก็ไม่ใส่ปลาร้า นะครับดังนั้นนี่คือลักษณะนะคนอีสานง่ายๆนะครับก็ขอจบ นะการ ตำส้มตำมาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ